เจ้าพาพวกข่อยมาอย่างนี้
อ้าว
ว้าวว้าวว้าว
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้
เออ
ลืมข้าวเลย
ลองบึงการบ่ได้ดิเนี่ยมาขี้โปมของ
อื้อหือ
สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมกะสิพา คนในค่ายนะครับผมมื้อนี้ก็ที่แรกว่าสิพากันไปอัดเพลงอัดหยังไงล่ะครับผมแต่ว่าภารกิจใหญ่ของผมนะผม กำลังขนข้าวนะมันบ่มีผู้ใดมาซอยนะครับผมมื้อนี้ก็ ได้ที่นะครับผม เอาซุมนั้นละมาครับแต่บ่ทันได้บอกเขาเด้บ่ทันได้บอกเขาว่า ผมสิพามาขนข้าวนะครับผมแต่ว่าสิไปถ่ายคอนเทนต์ก็นั่นเองนะครับผมกำลังสิไปฮับนะครับนัดอีก2คนนะมาถ่ายอยู่บ้านนะครับแต่บ่ทันได้บอกนะครับผม อีกบักนึงกะคนแรกนะครับผม บักปามนะครับผม ถามบอกว่าเอาชุดมาเปลี่ยนบ่นะครับผม ผมก็เลยว่าเอามา จังได้สู้ก็ต้องได้เอามาครับผม มื้อนี้เดี๋ยวไปฮับเขาก่อนนะครับผมไปฮับบักปาม ตอมนะครับผมก็จะได้ไปซื้อของซื้อหยังมาไว้นะครับผมโอเค ไป ไป มาแล้วเหยื่อรายแรก ไปหามันก่อน เห็นมันละเห็นมันละ นี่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  เหยื่อรายแรก
สวัสดีครับ มื้อนี้ มาหาเซียน เจ้าพาพวกข่อยมาอย่างนี้ ตัวเนาะ มาถ่ายงานมาสั้น พาตัวมาขนข้าว ไป
อ้าว
ว้าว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 
ยังว่าขึ้นอยู่
ว้าวว้าว โอ้ตาย
อีกคนเดียว
ไปย่างเอาเดี๋ยวก็ไม่ไปย่าง
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายตายตาย
โอ้ชีวิตมาไล่ไตอยาก
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้
เออ เขาคือบ่นอนเล่นอยู่งั้นมันวะ
บอกให้รีบไล่การมา
ไปปลุกเอาตั้งแต่8 โมง 9 โมง ไปถ่ายงานดิ คนขับรถเด้อครับบ่เป็นนะครับ
โอ้
เอาแม่เฮาแนวกินแลง
เกลือเราถาม
โอ้เห็นน้องวาสนาผู้ใดสิได้โดดเนี่ย
เสียใจหนาวฟันเอาหนาว
เออมันมีอยู่ผู้นี้
เหยียบกับระเบิดแล้ววะ โอ้ ปอบนี่ห่วงดักกล้อง ห่วงชีวิต
บอกพร้อมกันว่า มาเด้อสแต็กเขา
บ่คำนี้จะคำบ่
กินก้อนก้อน
ตั้มเลยบ่
จิโป้มาก่อนนะ เอา คำเขาเราจิโป้มวางไว้
เกี่ยวในกวนปะ
กูก่อน
แล้วเหรออีปูใหม่แล้วอีปู
เอา
ไฟเลยไฟ
โอ้บ่เหลือแล้ว
ลืมข่าวเลย
เพลงไหน รับ
นะ
แซ่บมั้งวะ
เบิ่งหน้าคนกับการกินญี่ปุ่นบ่เข้ากันเลย
ว่าเหมือนกันว่าใดนี่เนี่ยมากี่โปมเขานั่งงงเลยดิ
จีหล่อจีหล่อ
เขาจริงเลยดิ ผมมันตั้งเป็น ก็ได้อยู่ก็ไหม
จักแล้วบ่เห็น
คนนี้บ่ทันทำไม
เราพักง่วง
เอาเด้อ ไม่ไหนเขาจะเห็น
เห็น ว่านั่นอยู่ ซ่อนมัน
ใส่น้ำตาล
โ
โอ้ย
เปียบอก
วันนี้บอกบางกิน
เฮ้ยบ่ได้ได้นี่ของแซ่บไปได้นี่
ของแซ่บ
เสียงยำอยู่ ขวับเข้าไปเลย กรอบป่ะ ขี้ดิน
ยามแก่แซ่บ
เขียวเขียวดีเลยเนี่ย ลงไป
กินยังมันบัดเนี่ย
โอ้ยเอา ใส่ขี้ไว้เนี่ย
หมูมีแล้วออกไปแล้วไข่มันเนี่ยนะ
ไข่มันนั่นแหละ เอออันนี้ไข่แน่ บ่เข้ม บ่นัว
เพิ่งกินแต่คงมากินปิ้งตับเนาะ
บ่กินดีๆบ่กินดีกว่า
น้ำแข็ง
ใส่เลย
เอานี่
เทน้ำออกแล้ว เทลงเลยบ่ น้ำแกงไหม
เทเลยก็ได้เทรด
เทลงเลย
ค่อยถูกตัก
เกลือเอา
ได้
ใส่จานไหม
เดี๋ยวแม่งนอนกิน
เบ้ย ไหน อันนี้ นี่เอาอันนี้ไว้ดีๆนี่ คุณซื้อ
ไม่ต้องรีบเพื่อนรออยู่
เปล่า
กินร้านเราได้นอนนี่เนาะ เนาะ ไก่ทะเลเด้
เกลือโบเข้มบันนี่ดอก